สวั
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่กันที่ท่าเรือ สงขลานะครับ ท่าเทียบเรือขนานยนต์สงขลาครับนี่ได้ตัวมาแล้วตัวข้ามแพพี่น้องข้ามแพไปตานู20 บาท20 บาท เดี๋ยวเราไปเลขกันว่าเราจะขึ้นเรือหรือยังไปกัน ลงเรือแล้วครับลงเรือแล้วครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่ครับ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  ค่อยๆลงนะครับนี่จะมีคนคอยโบกอยู่นะครับว่า
โอ้สิคี โอ้นี่คือสะพานตินนานานา สะพานตินเป็นถิ่นสงขลา ใครได้มาขับรถบนสะพานติน รับรองว่าฟินฟินฟิน นะพี่น้องเออ ขับรถไล่ตามรถพ่วงกันนั้นดูบนสะพานติน ข้างล่างจะมีคนตกปลาพงกันเยอะแยะตามตอมอนะจ๊ะพี่น้องเออ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานติน นี่คือสะพานสอง นี่คือสะพานสอง ดินแดนแห่งเมืองสงขลา ใครได้มาจะหลงเสน่ห์ จะหลงรัก จะหลงรักเธอ สงขลาเอ่ยเอ้ย